เออ
เดี๋ยว
พอหันมาทางเฮานี่มันก็ได้เจอกล้องแน่บ่ล่ะ
ที่เยอะแยะก็ไม่ตั้ง
สอบอยู่ได้เรื่องกล้อง
เขาเก็บหลักฐานไว้หมดด้วยนะ
เป๊ะป่ะ ตรงนี้มันจังเป๊ะแล้ว เอาไปป่ะ ยาวขึ้นไปบนสองไม่ยาวไปสามตัวสองสามก็ได้ ไปให้จันมันก็ไม่เป็นไร
ในตู้คิด
เดี๋ยวมันบ่อิ่มมันยากเขาวะ
เอาใช้ เอาผัก เอ๊ะเอาผักมา เอาผักไอ้
ในตู้แล้ว
ลุงไม่เอาถาดมาใส่
ไม่เราก็ถือไปไม่ได้มั้ง คนละสองถ้วยก็ได้ ผมไม่ทานผมบ่เป็น
พิเศษเนื้อไม่เอาเส้นไม่เอาถั่วงอก
เอาอีกนะโคทานหวานไม่ได้
ไก่ไม่ครึ่งเดียวครับพี่
เทเลยเท เทโลด
ตัวอย่าง ไม่ก็จะ
แม่บอกว่า แต่ว่าเต่าแน่
คือที่มากกว่าท่านเลยใส่งานเลย กลาง มีสามใส่มันบ่
พอจับแล้วมันร้อน
มีหน่อยมีกลางมีใหญ่
มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ เมื่อฝ่ายสงฆ์นะครับ ได้จัดสำรับของแต่ละองค์แล้วนะครับ ก็จะเป็นคิวของ ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ฝ่ายฆราวาสนะครับมีแม่ชี มีพ่อพราหมณ์นะครับอุบาสกอุบาสิกา นะครับที่จะมา จัดสำรับสำหรับตัวเองนะครับ ก็คือโดยการที่ว่าจะถือถ้วยนะครับ ชามคนละใบนะครับ แล้วก็เก็บ หรือจัดเอาในส่วนของ ที่ตัวเองแต่ละท่านนะครับ ที่จะรับประทานนะครับ
ชุ่มมื้อนี้
มื้อเดียวนะครับ เป็นการฉันมื้อเดียวรับประทานมื้อเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง คำนวณดูนะครับ ให้พอเหมาะพอควร ในส่วนที่ แต่ละท่านนะครับ สามารถที่จะ อยู่ได้ จนกว่าจะถึงพรุ่งนี้นะครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับวันนี้เปรียบเทียบเหมือนเป็น ถ้าตามกำหนดการเป็นวันที่2แต่ในการรวมกลุ่มวันนี้ก็จะเป็นเหมือนวันแรกนะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันที่2ที่3ที่4ไปแล้วนะครับ เพราะว่า ในส่วนของทางไกลที่จะเดินทางมาก็ยังมาไม่ถึงนะครับ วันแรกยังไม่เยอะเท่าไหร่เปรียบเทียบจากทุกปีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าวันที่3ที่4ไปแล้วนะครับ ก็จะเยอะขึ้นนะครับ มีกำหนดทั้งหมด7วันนะครับตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ นะครับจนถึงวันที่7กุมภาพันธ์นะครับ โดยวันที่6จะมีการทำบุญข้าวหลามนะครับจะมีเผาข้าวหลามมาทำบุญตักบาตรกัน นะครับ ได้ถือโอกาสตรงนี้นะครับ ถ่ายคลิปเก็บภาพนะครับเอามาแบ่งปัน นะครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ สำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมหรือถือศีลในตรงนี้นะครับ
มีชามบางนู่นชามไปเอางู
ก็ มีเวลาว่างนะครับได้มาร่วมในบุญตรงนี้นะครับ ปีนี้ก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในตรงจุดที่ปฏิบัติ เต็มตัว นะครับก็จะมาอยู่ใน ของ มาช่วยดูแลนะครับในเรื่องของการจัดสำรับนะครับหรือดูแลในเรื่องการบริการ นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลจัดสำรับข้าวปลาอาหารหรือบริการ พระนะครับหรือคอยช่วยเหลือ นะครับในงานวัดนะครับเพราะว่า ในส่วนนี้ยังขาด ผู้ที่จะทำหน้าที่ตรงนี้อยู่นะครับ ก็เลยถือโอกาสอาสาที่จะทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ในการที่จะคอยช่วยเหลือดูแลหรือปฏิบัติพระสงฆ์ผู้ที่จะมาปฏิบัติกรรมฐานนะครับหรือเข้าปริวาสกรรมนะครับ
มียายคนหนึ่งบอดจะ
เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับเก็บภาพมาแบ่งปันกันได้ชมนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเข้าปริวาสกรรมนะครับที่วัดเทพประทานนะครับตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับก็ยังมีเวลานะครับเพิ่งจะเริ่มนะครับ สามารถที่จะมากันได้นะครับเปิดรับตลอดนะครับ เปิดรับตลอดเนาะ ท่านก็จะตักแค่พอเพียงเฉพาะ ที่จะรับประทานกันนะครับ
ยังเป๊ะว่าบอดตาทิพย์มั้ย ยังว่าบอดตาทิพย์เลย
เราก็อยู่ในฝ่ายที่ดูแลนะครับคอยปฏิบัติเนาะ พอจะไปเข้าทั้งหมดเดี๋ยวมันต้องเก็บถ้วยเก็บชามต้องทำความสะอาดแล้วก็จัดเตรียม แล้วคอยเสิร์ฟน้ำปานะนะครับช่วงที่ ฟังเทศนะครับหรือ เดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนมีในช่วงเวลาแต่ละเวลาไปเรื่อยๆนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ